สวัสดีครับน้องชาวบอนสีทุกท่านครับกลับเข้ามาอยู่ในช่องหนุ่มUB Channel สวยๆมาฝากกันอีกเช่นเคย แหมตามสโลแกนห้ามกระพริบตาอีกแล้ว เพื่อได้เห็นดารานพรัตน์สวยๆก็นำมาฝากกันนะครับชุดนี้เป็นไม้แยกหน่อทั้งหมดนะครับ นี่เป็นดารานพรัตน์ สวยมากครับกระถางละ490 บาทนะครับกระถางละนะครับกระถางละ490 บาทสวยมาก ดูความสวยงามของนางมณีวาสนานะครับนางมณีวาสนา กระถางละ320 บาทครับนางมณีวาสนา เข้ามาอยู่ในดงของ รักเอ่ยครับรักเอ่ย โอ้ยแต่ละต้นมีแต่สวยๆครับรักเอ่ย สวยงามมากครับ ไม้แยกหน่อก็จะโตเร็วโตไวนะครับ เดี๋ยวรักเอ่ยแต่ต้นนี้ใหญ่มาก กระถางละ330 บาทครับรักเอ่ย ดูริมขอบฟ้าครับริมขอบฟ้านานๆนะครับ จะได้ฟอร์มใหญ่ๆแบบนี้นะครับริมขอบฟ้าสวยๆของริมขอบฟ้า320 บาทครับริมขอบฟ้า เห็นปักษาพนาวันแล้วสวยๆนะครับอดที่จะถ่ายให้ชมไม่ได้ สวยมากครับปักษาพนาวัน นี่ก็ปักษาพนาวัน อีกหนึ่งต้นครับปักษา พนาวัน สวยๆของปักษาพนาวันครับ พิเศษกระถางละ390 บาทครับปักษาพนาวันวันนี้จัดพิเศษแล้วนะครับ พิเศษให้แล้วพิเศษให้แล้ว ดู หนุมานประสานกายครับ หลอดใหม่กำลังจะการนะครับ390 บาทครับหนุมานประสานกาย เอานำความสวยๆมาฝากกัน เช่นเคยนะครับ อสงไขยก็ <coughs> กระถางละ320 บาทครับอสงไขย ดูพันดาวฟอร์มใหญ่ๆนะครับพันดาวนี่เป็นไม้ที่ สวยงามสมชื่อเขาจริงนะครับพันดาวหัวน่าจะใหญ่มากแล้ว260 บาทครับพันดาว เทพสารุ้งไม้เรือนหมื่นนะครับเทพสารุ้ง สวยๆของเทพสารุ้งครับ360 บาทต่อกระถางนะครับ เทราปตีครับเทราปตี สวยๆของเทราปตีนะครับ360 บาท เดี๋ยวผมให้ชมสวยๆก่อน เทวาสุวรรณครับสวยมากเทวาสุวรรณ สวยๆแบบนี้ครับเทวาสุวรรณครับ พิเศษ330 บาทครับ ดูธาตุบางแก้วนะครับไม้เรือนหมื่นเรือนแสนครับธาตุบางแก้ว320 บาทครับธาตุบางแก้ว ว้าวบัวสวรรค์ครับบัวสวรรค์320 บาทครับบัวสวรรค์ ดูณเมืองนนท์ครับนาเทพนะครับณเมืองนนท์320 บาทครับ ชินบัญชรครับชินบัญชรหัวใหญ่มากนะครับ เอาจัดให้พิเศษครับ350 บาทครับชินบัญชร ดูเมืองเกาะเกร็ดนะครับเมืองเกาะเกร็ดครับสวยๆของเมืองเกาะเกร็ดครับฮับฮับแบบนี้ครับ350 บาทครับเมืองเกาะเกร็ด9ทับครับ9ทับฮับฮับสวยๆของ9ทับ330 บาทครับ9ทับ สวยมาก ดูองค์หญิงทอฝันนะครับองค์หญิงทอฝันดูกระถางใหญ่ดีกว่าสวยๆแบบนี้ครับ330 บาทครับองค์หญิงทอฝัน ดูครับสวยมาก นี่ก็องค์หญิงทอฝันนะครับองค์หญิงทอฝันมีอยู่3กระถาง330 บาทต่อกระถางนะครับ ดูนางรากสดครับนางรากสดครับ320 บาทครับนางรากสด เศรษฐีเงินล้านครับพี่น้องเศรษฐีเงินล้าน วันนี้จัดพิเศษนะครับเศรษฐีเงินล้านกระถางละ พิเศษนะครับ390 บาทครับเศรษฐีเงินล้าน เอาจัดให้พิเศษเลยวันนี้ มีอยู่3กระถางด้วยกันนะครับกระถางละ390 บาทเศรษฐีเงินล้าน พรหมพิมานพรหมพิมานกระถางละ320 บาทครับพรหมพิมาน ดูนพเก้านะครับ สวยมากๆครับนพเก้านี่ใหญ่มากแล้วด้วยดูดิ330 บาทกับนพเก้าแพ็คแบบตะกร้านะครับแล้วก็มีเก็บปลายทางก็จะบวกให้กับไปรษณีย์ที่40 บาทนะครับ เรียนกันให้ทราบด้วยนะครับผม นี่เป็นเจ้าสาวครับเจ้าสาวสวยๆจัดให้พิเศษนะครับเจ้าสาวสวยๆกระถางละ390 บาทครับเจ้าสาว นี่เป็น สีสมบูรณ์บอนกาบนะครับสีสมบูรณ์บอนกาบบอนกาบสีสมบูรณ์320 บาทครับ สิ่งที่จะให้ชมคือ รักต้นนี้อยู่ก็เลยอยากให้ชมต้นนี้ ดูครับ นี่เป็นลูกไม้จันนัดนะครับลูกไม้จันนัด ที่บอกว่าเขามีชื่อเลยแต่ผมจำชื่อไม่ได้ เดี๋ยวไปพูดชื่อผิดเห็นสวยมากมีต้นเดียวด้วยนะที่สวน มีต้นเดียว ลูกไม้จันนัดเป็นบอนกาบนะครับ จัดให้พิเศษครับวันนี้330 บาทครับ ใครที่ได้ไปคุ้มเกินคุ้มสวยๆแบบนี้ กาบเขาก็สวยการันตีของความสวยงามครับ สวยมากสวยมาก อาจารย์คุงอาจารย์คุง320 บาทครับอาจารย์คุง อับสรสวรรค์ครับ เลี้ยงก็เลี้ยงอับสรสวรรค์คุ้มนะครับ สวยๆครับ วันนี้มี3กระถางครับอับสรสวรรค์ กระถางละ320 บาทครับอับสรสวรรค์ ตามมาด้วยครับทรัพย์เจริญครับทรัพย์เจริญ320 บาท สุดท้ายแล้วให้ดูชายชน ชายชนแห่งความสวยงามครับชายชน220 บาทครับ ใครรับไป2ต้นวันนี้จัดให้พิเศษครับ440 บาทครับ ชายชนชายชน 0858824982 0858824982 ขอบคุณที่การติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับขอบคุณครับขอบคุณ